สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นขนาด แปดจุดสอง คิว MITSUBISHI นะครับ อันนี้สั่งจาก ลาซาด้า นะครับ อันนี้สั่งมาให้แม่ใช้นะครับ ตู้เย็นอันนี้ พอดีบ้านแม่ค่อนข้างรกหน่อยนะครับ เดี๋ยว อันนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ออกดูไกลๆเหมือนจะสีดำนะครับ ก็สวยงามนะครับ อันนี้ ตู้เย็นที่บ้านผมใช้ชาร์ปนะ อันนี้ซื้อให้แม่ใช้เป็นมิตซูนะครับ มิตซูจะ กว้างกว่านะครับ แต่จะเตี้ยกว่านะครับ อันนี้ก็ ผมสูงประมาณ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อันนี้ก็อยู่ตรงประมาณคางผมพอดีนะครับ ความสูงก็ ก็เหมาะสำหรับแม่บ้านนะครับ อันนี้ช่องแช่แข็งนะครับ อันนี้ซื้อได้ประมาณ เดือนสองเดือนนะครับ เพิ่งซื้อมา แต่ว่า อันนี้แม่เอามาแช่น้ำแข็งนะครับ อันนี้ก็ตัวเพิ่มอุณหภูมินะครับ อันนี้เราตั้งที่อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเย็นมากเลยนะ จะมีตัวไว้แช่น้ำแข็งแถมนะครับ ไม่รู้แม่ผมเอาไปเก็บไว้ไหนนะ เพื่อการประหยัดพื้นที่นะครับ ก็มีอะไรก็เอามาแช่แข็งไว้นะครับ ช่วยยืดอายุการใช้งานของอาหารนะครับ อันนี้พอดีเปื้อนหน่อยนะครับ อันนี้มา มาดูชั้นล่างบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารบ้านๆนะครับ เอามาแช่นะครับ น้ำก็เย็นดีนะครับ น้ำเย็น อันนี้ก็ อันนี้รายละเอียดนะครับ อันนี้ซื้อมาแทนตู้เย็นซิงเกอร์นะครับ ที่ใช้มาเป็นประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วมั้งครับ ซิงเกอร์นี่ ก็คืออยู่มานานนะครับ ก็ตัวเหล็กดูดตู้เย็นมันใช้ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ก็เลยซื้อเครื่องนี้มาแทนนะครับ อันนี้ตั้งอยู่ประมาณเบอร์สามนะครับ ประมาณกลางๆนะครับอันนี้คือช่องแช่ผักนะครับ ช่องแช่ผักก็จะเป็นยืดออกอย่างนี้นะครับ อันนี้แมวสงสัยสนใจเข้าไปอยู่ในตู้เย็นนะครับ อันนี้แช่น้ำโค้กก็เย็นดีนะครับ น้ำโค้กก็เย็นทั่วถึงนะครับ อันนี้แช่นมแช่อะไรก็โอเคนะครับ แต่ผม ผมว่าตู้ชาร์ปมันจะดีกว่าตรงชั้นบนนะครับ อันนี้ตู้ชาร์ปที่ผมใช้สามารถแบบ เปิด สามารถเปิด เปิดฝาตรงนี้แล้วหยิบของออกได้นะครับ แต่อันนี้มัน มันต้องเลื่อนมาอย่างนี้นะครับ มันทำให้มันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะครับ เวลาเลื่อนขึ้นเลื่อน เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ แต่ผมชอบยี่ห้อมิซูมากกว่านะครับเหมียว ใช้ดีไหมเหมียวอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เย็นดีครับ เครื่องก็ทำงานเงียบนะครับ อันนี้ไม่มีเสียงเครื่องเลยนะครับเนี่ย หลอดไฟตรงนี้ก็ตู้เย็นใหม่ๆก็จะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี แล้วนะครับ ก็คือไม่ต้องห่วงเรื่อง อายุการใช้งานหลอดนะครับ ก็คือใช้ได้นานนะครับ แมวหิวแล้วนะครับ โอ้ได้ปลาให้แมวแล้วนะครับ อ่ะไอ้แมว นี่ แมว เฮ้ย แมวนี่ ไม่กินนะครับกินแต่ปลาทูนะครับแมวตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับตู้เย็น MITSUBISHI ก็สวยงามน่าใช้นะครับ เป็นอันดับหนึ่งเรื่องตู้เย็นนะครับ MITSUBISHI ผมเลือก MITSUBISHI ให้เป็นที่หนึ่งนะครับรองลงมาก็ฮิตาชินะครับ ส่วนที่เหลือก็ให้เท่ากันหมดนะครับของ ของชาร์ปที่ใช้ก็ใช้ดีนะครับ มาดูเครื่องนะครับเครื่อง มันเงียบดีนะครับไม่ อันนี้รายละเอียดนะครับ ประมาณ ค่าไฟฟ้าต่อปีก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทต่อปีนะครับ อันนี้ผมซื้อมามาแทนตู้เย็นประตูเดียวของซิงเกอร์นะครับ ตอนแรกผมไม่เคยกะจะชอบ ตู้เย็นสองประตูเลยนะครับ เพราะว่ามีความคิดส่วนตัวว่ามันกินไฟนะครับ พอมาเจอกับ ตัวช่องแช่แข็งนะครับ ที่มันสามารถแช่ไอติมได้ผมก็ปลื้มเลยนะครับ ก็ มันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ เรื่องค่าไฟนะครับ ส่วนเรื่องราคานี่ก็ พอๆกันนะครับ ราคา ต่างจากไอ้ตู้เย็นประตูเดียวแค่ประมาณ สองสามพัน นะครับ ก็เลือกแบบนี้จะทำงานแช่อาหารได้หลากหลายกว่านะครับ ผมก็ขอจบการรีวิวตู้เย็นสองประตู MITSUBISHI แปดจุดสอง คิว เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อันนี้ก็ สั่งจาก ลาซาด้า นะครับ ก็ถูกดีนะครับ บางคนก็บอกว่าก็ต้องวัดดวงกันนะครับ ว่า ตู้เย็นมันจะบุบจะอะไรนะครับ ผมว่า ผมสั่งมาก็ไม่เคยมีปัญหานะครับ อันนี้ตู้เย็นทำงานพอดีครับ มาฟังเสียงเครื่องกันนิดหน่อยนะครับ เสียงเครื่องเงียบมากเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ประหยัดดีนะครับ ซื้อจาก ลาซาด้า เช็คดูจากในร้านก็ประหยัดกว่ากัน หลายบาทอยู่นะครับ แต่เวลาจะสั่งของชิ้นใหญ่ๆ แบบสั่งซื้อออนไลน์นะครับ ก็ต้องเช็คราคาจากทางห้างก่อนนะครับ เช็คราคาพวกแมคโครบิ๊กซีเนี่ยนะครับ ปกติผมชอบไปซื้อที่แมคโครกับบิ๊กซีนะครับ พวกตู้เย็นอะไรของใหญ่ๆเนี่ย ถ้าเช็คดูถ้ามันแตกต่างกันเยอะก็สั่งออนไลน์ก็ได้ครับ แต่ถ้ามันมันไม่ได้ต่างกันเราไม่จำเป็นต้องสั่งออนไลน์ก็ได้ครับ จะได้ไม่ต้องรอนะครับ ก็ ไปแล้วครับ